ครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพวกผมครับเสือแล้วก็รายการเสือโชว์รวยนะจ๊ะ โอเคนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Secret Treasure นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย jili นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นเกมนี้กันพร้อมกันไปด้วยกันเลยนะครับอ่าใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางด้านของช่องแฟนเพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับช่วงนี้ขออนุญาตปรับ bet สักเล็กน้อยนะครับที่ห้าสิบบาทก่อนนะครับอู้หน้าเกมเขาแปลกๆนะ เออนะฮะซึ่งต่างจากสล็อตที่เราเคยเล่นกันเนาะเออเป็นเหมือนเป็นเหมือนมาทุบอะทุบหาสมบัติหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะ อ่าโป๊ะเขาให้นะฮะโอ้โห bet ห้าสิบบาทได้ทีละสองร้อยทีละร้อย โอเคนะ ทำเป็นเล่นไปนะโอ้โหแตกไปเลยรอบนี้นะฮะโอ้โหได้ทีละห้าร้อยทีละสองร้อยห้าสิบนะฮะ โอ้ทำไมเขาให้เยอะจังอะเกมเนี้ย นะ ใครที่อยากเล่นนะฮะเอาเดี๋ยวขอปรับ bet ก่อนนะฮะเป็นหนึ่งร้อยก่อนนะโอเคทุบอ่ะทำไมรอบนี้ทุบเบาวะ <laughs> ทำไมรอบนี้ทุบเบาวะ อ่ะ อ่ะยังไง ยังไง <laughs> พอปรับไปร้อยทุบเบาเลยนะครับต้องขอลด bet ก่อนนะฮะพอใกล้จะแตกแล้วค่อยไปปรับร้อยไงหัวหมอป่ะ <laughs> พอใกล้จะแตกมันก็ไปปรับร้อยไงเออแต่ก็ยังไม่แตกอีกนะ โอ้ยโอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้สามร้อยอ่ะ อ่าทุบไป อ่าเดี๋ยวเพิ่มความแข็งแกร่งก่อนนะฮะผมกดตัว Storm Mode นะใช่ไหม Storm Mode นะฮะมันจะเพิ่มความแข็งแข็งแกร่งนะฮะในการทุบนะฮะซึ่ง bet ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะทีละร้อยห้าสิบเลยนะ อ่ารูปแบบเกมประมาณนี้ครับทุบให้แตกแล้วก็ได้รับแจ็คพอต นะเออ อุ้ยแปดร้อย แปดร้อยคูณสิบหกหรือคูณสิบห้าเมื่อกี้นี่โอ้โห โอ้โหโอ้แตกแล้วอะ mega win เรียบร้อยนะฮะขึ้นซูเปอร์ไหม ไม่ขึ้นนะฮะ mega win สี่พัน บาทนะฮะโอ้โหรอบนี้นะครับโอเคจบการรีวิวนะครับได้กำไรทั้งหมดนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับรวมทุน แปดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับใครที่อยากเล่นไปเล่นได้นะจ๊ะ